พี่มินเองค่ะจากช่อง min story นะวันนี้พี่มินจะทำเป็น story ของน้องแซลมอนนะคะ ช่วงมาวันสองวันเมื่อวานนะคะ ที่พี่มินเห็นอาการแปลกๆของน้องแซลมอน คือน้องแซลมอนตาบวมนะคะ แก้มป่องนี่พี่มินก็เลยมาผสมนมแพะให้น้องเขาบำรุงก่อนนะเพราะกลัวว่าน้องเขาเนี่ยจะ กินอะไรไม่ค่อยได้นะคะ ก็เลยต้องมาบำรุงน้องเขาหน่อยแล้วเดี๋ยวพี่มินจะพาน้องแซลมอนไปหาหมอในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ พี่มินก็ต้องบำรุงน้องเขาระหว่างรอนะคะ อาการเบื้องต้นที่มินรักษาคือพี่มินลอง search ดูในเน็ตนะก็คือ ให้เราลองซื้อยาหยอดตานะคะของเฉพาะเด็กอะเนาะมันจะอ่อนกว่าของผู้ใหญ่อย่างเรานะคะ ลองหยอดบำรุงให้น้องเขาก่อนนะ โอเคค่ะพี่มินพาไปหาแซลมอน
โอเคค่ะวันนี้พามาหาน้องป่วยนะแซลมอนป่วยไม่ค่อยสบายนะ แซลมอน พี่มินจะหยอดตานะคะ แล้วก็นี่ยาหยอดตาที่มินซื้อมานะ 40 บาท มันเป็นของหยอดเด็กเนาะ พี่มินก็จะหยอดบรรเทาอาการเจ็บให้น้องแซลมอนไปก่อนนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวพี่มินหยอดตาน้องแซลมอนนะคะ โอเคค่ะที่ชอบคลิปนี้ไว้ติดตามน้องแซลมอนนะคะ ว่าไปหาหมอแล้วหมอจะว่ายังไงบ้าง ติดตามในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ